มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ห้าหนึ่งเจ็ดก็ผ่านบ้านไผ่ สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะ ก็กะว่า จะมาสวนกับสี่หนึ่งแปดตรงนี้แหละเลยมาดักตรงนี้นะวันนี้ สี่หนึ่งแปดก็มาแล้วนะ อ่าไปแล้วครับห้าหนึ่งเจ็ดนะ ก็สี่หนึ่งแปดก็มาแล้วนะ สี่หนึ่งแปดนี่ช้าเยอะเลยนะวันนี้ช้าหกสิบสองนาทีนะตอนนี้